ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมปังๆนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาเล่น Baccarat กันโอ้โห เป็นไงเปลี่ยนแนวมั่ง เรื่องห้องก่อน นี่ ห้องนี้แหละ Baccarat นี้อยู่ที่ค่ายนี้เลย vivo คาสิโน เป็นไงสาวสวยมวยอึม เฮ้ยแทงอะไรดีวะ โอ้ย เอา เฮ้ยแดงมาแน่นอน bye bye อะไรยังไม่เปิดไพ่เลยโถเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเกมปังๆด้วยนะจ๊ะ ถ้าใครอยากรวยก็ add มาเลยที่ แอทแปดแปด YouTube เกมเรามีครบ มีทุกค่าย โปรโมชั่นอีกเพียบ add สิจ๊ะรออะไร แอทแปดแปด YouTube เปิดไพ่เลยหนูไพ่ใบเบลอเลยเป็นไง เอช เค เก้าแต้มศูนย์ไอ้สัตว์เอ้ย ว้ายฝั่งมันเก้า ฝั่งเราเก้าเหมือนกัน โอ้โหย ปาฏิหาริย์ เสมอกังหนึ่งหนึ่งเลยโอ้ย อะไรวะ ถ้าเมื่อกี้แทงเสมอไปนะ โอ้โหรวยเลยไม้เดียวเนี่ยจริงๆ แทงเสมอได้โคตรเยอะบอกไว้ แดงต่อไปมันต้องซ้ำ มีสาวมาสาวมาเปลี่ยน เปลี่ยนมาเอ้ย คนเมื่อกี้สวยกว่าคนนี้มันน่ารักเกินไป อะไรวะ เอาอย่ามัวแต่เขิน เอา ดมเคมาไงจมูกเป็นอะไรฟิตฟิตฟัดฟัด ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเกมปังๆด้วยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมถ้าใครอยากรวยก็ add มาเลยที่ แอทแปดแปด YouTube เกมเรามีครบจบในที่เดียวเลยบอกไว้คำเดียวแค่นี้แหละ โปรโมชั่นอีกเพียบด้วยสองคำแล้วโอ้โห ส่งสูตรอะไรเรามีหมดสามคำแล้วตอนนี้เฮ้ย อะไรวะ เปิดไพ่เลยไพ่ใบใหญ่มองง่ายมองถนัด เอาแหละ โอ้ยฝั่งเราสี่มาแล้วฝั่งเขาศูนย์อยู่เลย ฝั่งเขาหนึ่งฝั่งเราจวงมาสิโอ้ไพ่ไม่ติดมันไม่ขึ้นเอา จวงมา โอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ยเฮ้ย เอาเว้ย เอาเว้ยเตะเข้าไปดีมากเลยโอ้โหเฉียดฉิว เฮ้ย แต้มเดียวเราก็ชนะ เอาจ่ายตังค์ให้พี่ดีหนู เออ ทุนอันน้อยนิดห้าร้อยบาท ไม้แรกเราก็ฟาดไปแล้วนะจ๊ะเอ้ยไม้ที่สองดิ ไม้แรกเราเสมอหมดตัวนะจ๊ะ มั่นใจมากเลย เหมือนปิงปองกำลังจะเกิด จัดไปอย่าให้เสีย ถ้าใครอยากรวยก็ add มาเลยที่ แอท แปดแปด YouTube นะจ๊ะ add มาเลยเกมเยอะแยะมีมากมายครบจบในที่เดียวเลยโปรโมชั่นอีกเพียบลงสูตรอะไรเรามีหมดใครอยากเป็นลูกค้าพรีเมียมก็สมัครเข้ามาได้นะจ๊ะเรามี พื้นที่สำหรับลูกค้าพรีเมียมด้วยนะจ๊ะ สามมารอแล้ว ฝั่งเรายังศูนย์อยู่ ฝั่งเราเย็ดเคแล้ว เก้าแต้มแล้ว ไม่ต้องลุ้นเฮียอะไรแล้ว <laughs> เฮ้ย สาสองไม้ติดแล้วเป็นไง ค่ายนี้นะไพ่ใบใหญ่มองง่ายเห็นชัด ไม่ต้องลุ้นอะไรมากมายเลย บวกอีกแล้วหนึ่งไม้ เอ้ย
Your bets, please. You may also bet on time.
จะต่อดีไหมเนาะ
Player bonus.
จริงๆครบกำหนดสามไม้แล้วเอาอีกนิดนึงแล้วกันหมดตัวเลยมั่นใจมากเลยปิงปองกำลังมา เราต้องตามมันไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์ให้ช่องเกมปังๆด้วยนะจ๊ะ ใครอยากรวยก็ add มาเลยที่ แอท แปดแปด YouTube เกมมีครบจบในที่เดียวโปรโมชั่นอีกเพียบเลย ฝั่งเราสามฝั่งเขาหนึ่งให้ เฮ้ยมา เอ๊ะ กินแล้วเนี่ยโจงมาโอ้โห เป็นไงอ่ะเฉียดฉิวแต้มเดียวเราก็ชนะ พอแล้วบวกสามไม้แล้วฝากไว้คิดด้วยนะทุนแค่ห้าร้อยบาทเป็นไง โอ้โหฝากไว้ด้วยนะจ้าเกมนี้ โอ้โห ไปดีกว่า สามพันแปดร้อย แล้วโอ้โหอยู่ไหมเรา สวัสดีจ้า
Place your bets, please. You may also bet.
ถ้าใครอยากรวยก็ add มาเลยที่ แอท แปดแปด YouTube อย่าลืมกด subscribe กูด้วยนะจ๊ะ